ครับผู้ชมทุกท่านครับเรากลับเข้ามาสู่รายการ Anti Aging by หมอมาศกันในช่วงที่ 2 ต่อนะครับ เมื่อกี้เราได้กล่าวและเกริ่นไปนะครับว่าบางครั้งเวลาที่เราหาสารเสริมอาหารจำพวกของ Antioxidants นะครับแล้วเวลาที่เราบริโภคไปเยอะๆ บางครั้งเนี่ยเราก็ไม่ทราบได้เลยนะครับว่า Antioxidant เนี่ยจะไปทำให้เกิดอนุมูลอิสระได้ เพราะว่าการที่เราบริโภคมากเกินไปหรือบางจำพวกเท่านั้นนะไม่ได้บอกว่าทุกตัวใช่ไหมครับพี่หมอมาศ
ถูกต้อง
ทางนั้นพี่หมอมาศเล่าดีกว่าว่า antioxidant จำพวกไหนครับที่มันไปเกิดอนุมูลอิสระได้อีก
เราเล่าให้ฟังนิดนึง ที่เราต้องเข้าใจ basic พื้นฐานของอนุมูลอิสระและสารต้านอนุมูลอิสระเมื่อสักครู่นี้เพราะว่า ในอดีตเนี่ยนะครับเราก็รู้กันแต่ว่าอ๋อมี
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะมีข้าศึกศัตรูก็ต้องมีทหารถูกไหมทหารไปทำลายศัตรูทหารดีศัตรูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีเนี่ยไอ้ฝั่งทหารเนี่ยอาจจะกลายเป็นศัตรูเองก็ได้นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
เอาละ เขาเรียกว่าหนอนบ่อนไส้
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องทำความเข้าใจว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นเรามาดูกันนะครับว่าเพราะ คำจำกัดความที่ว่าอนุมูลอิสระเนี่ยคือ อะตอมที่อิเล็กตรอนหายไปถูกไหมแล้วไปลุกรานคนอื่นๆ
อืม
antioxidant ก็คือ สารที่มีอิเล็กตรอนแล้วบริจาคให้ได้ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าสาร antioxidant นั้นอิเล็กตรอนมันมีไม่พอคือมันก็แบบมันไม่ได้มีมากพอพอให้อิเล็กตรอนไปเสร็จปุ๊บตัวมันกลายเป็นอนุมูลอิสระได้นะซึ่งถ้าเปรียบเทียบเดี๋ยวบางคนไม่เข้าใจอ้าวแล้วมันจะให้ไปทำไมล่ะถ้าอย่างนั้นน่ะอะไรอย่างนี้นะ
อืม จริง
เราก็คงต้องเปรียบเทียบเหมือนอย่างนี้ดีกว่าเหมือนการทำบุญน่ะ
อืม
คือบางทีหลักการการทำบุญเนี่ยเราต้องเข้าใจอยู่แล้วว่าคนทั่วไปก็ต้องเข้าใจว่าอ๋อการทำบุญคือเรามีเหลือเราก็แบ่งให้เขานิดหน่อยแล้วเราไม่เดือดร้อน
ครับ
ใช่ป่ะแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีคนบางคนที่แบบว่าอยากทำบุญมากจนกระทั่งตัวเองเดือดร้อนก็มีใช่ป่ะ
มีแต่ไปกู้หนี้ยืมสินมาทำก็มีนะ
ซึ่งอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ตัวเองเดือดร้อนถามว่ามีไหมก็ยังมีบางคนก็ว่าอ้าวมีแล้วจะทำไปทำไมนั่นแหละคือจะทำไปทำไมก็เขาคงอยากทำอ่ะเพราะฉะนั้น
ครับ
antioxidant บางชนิดเนี่ยอิเล็กตรอนมันไม่ค่อยเสถียรพอมันให้ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวมันไม่เสถียรมันกลายเป็นอนุมูลอิสระอันนี้จะเกิดปัญหานะในขณะที่อิเล็กตรอน antioxidant บางตัวเนี่ยมีอิเล็กตรอนเยอะมากคือโอ้โหมีเป็นหมื่นหมื่นล้านบริจาคสักล้านหนึ่งบางคนตกใจโอ้โหบริจาคล้านหนึ่งเยอะไปไหมแต่เขานี่แบบว่าเป็นเศษเงินไงเขาก็ยัง
ก็ถือว่าเขามีมากแล้วเขาก็แบ่งปันได้
เสถียรอยู่เพราะฉะนั้น antioxidant กลุ่มนี้จึงจะเสถียรกว่าอีกกลุ่มแรกที่เราว่านะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราไม่เข้าใจตรงนี้เนี่ยนำมาซึ่งความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงไปพลาดยังไงเราไปดูกันนะครับนะอย่างเช่นสารกลูตาไทโอนนะกลูตาไทโอนเป็น
อืม ครับ อืม
antioxidant ชนิดหนึ่งนะซึ่งประกอบไปด้วยกรดอะมิโน3ตัวเรียงต่อกันนะมีอิเล็กตรอนเยอะมากแล้วตัวมันเนี่ยมีหน้าที่อะไรรู้ไหม มีหน้าที่ รีไซเคิลวิตามินซีอ่ะวิตามินซีนี่นะนี่คือรูปร่างวิตามินซีเห็นไหมรูปร่างจิ้วเดียวมีอยู่ ห้าเหลี่ยม ในขณะที่กลูตาไทโอนนี่สายยาวมากเลย คือเหมือนแบบสายสร้อยประคำนะแต่ว่า
อืม
วิตามินซีนี่เหมือนเม็ดไข่มุกเม็ดเดียว วิตามินซีนี่เป็น antioxidant ที่หลายคนรู้จัก แต่หลายคนไม่รู้ว่าวิตามินซีเป็น antioxidant ที่ไม่เสถียรเลย พอมันให้อิเล็กตรอนกับใครไปเสร็จปุ๊บ ตัวมันเนี่ยกลับกลายเป็นอนุมูลอิสระทันทีนะแต่กลูตาไทโอนเนี่ยนะครับนะมันจะรีไซเคิลหรือ
อืม
regenerate คือพออันนี้เป็นอนุมูลอิสระปุ๊บตัวนี้นะพอเป็นอนุเดี๋ยวก่อนนะตัวนี้เป็น antioxidant พอให้อิเล็กตรอนไปปุ๊บเป็นอนุมูลอิสระกลูตาไทโอนจะไปให้อิเล็กตรอนกับอนุมูลอิสระแล้วกลับกลายมาเป็น
อืม
antioxidant ใหม่เขาเรียกว่ารีไซเคิลทำให้ลดพิษของการเกิด อนุมูลอิสระจากวิตามินซีเข้าใจยังนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่คือการทำงานของมัน
ครับ
ดังนั้น antioxidant ประเภทนี้เนี่ยจึงสามารถให้ร่วมกับ antioxidant อื่นๆ และก็ช่วยเสริมฤทธิ์ซึ่งกันและกัน และลดปริมาณการใช้ได้
อืม
ก็คือ antioxidant กลุ่มที่เสถียรเนี่ยกลุ่มที่ไม่เสถียรนะพูดได้ง่ายนะแต่ถ้าเกิดว่าเราดันให้กลุ่มที่ไม่เสถียรอย่างเดียวปัญหาเกิดขึ้นละ
อืม อา อืม
เพราะว่าแทนที่จะได้อนุมูลอิสระเอ้ย antioxidant ไปลดอนุมูลอิสระกลับเพิ่มอนุมูลอิสระมากขึ้นไปอีก ดังนั้นในโรคหลอดเลือดหัวใจเสื่อมเนี่ยมีผลงานการศึกษาเยอะมากนะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับนะก็คือมีการให้จะให้ดูอันนี้เดี๋ยวก่อนนะอันนี้
อืม
เดี๋ยวก่อนนะไปไหนละโทษทีอันนี้โทษทีนะครับนี่ นี่อันนี้เลยนะครับ มีการศึกษาโดยการให้วิตามิน E วิตามิน C วิตามิน A กินนะในกลุ่มคนไข้ที่เป็นโรคหัวใจ ผลปรากฏว่ากินเดียวๆเลยนะเป็นก็กินเสริมมันเข้าไปเหมือนอย่างที่เราคุ้นเคยกินวิตามินซีกินวิตามิน
อา
E กินวิตามิน A อะไรก็ว่าไป
อืม
ผลปรากฏว่าหลาย ๆ ผลการวิจัยนี่นะครับนะในยุคนั้นเนี่ยนะครับ อันนี้ไม่เกิดประโยชน์นะไม่เกิดประโยชน์คือให้กับไม่ให้ไม่ต่างกันนะอันนี้ปรากฏว่ากลุ่มคนที่กินเพิ่มอัตราการตายด้วยเพิ่มอัตราการเสี่ยงด้วยโรคหลอดเลือดหัวใจเสื่อม อันนี้เพิ่มอัตราที่หลอดเลือด สมองเส้นเลือดสมองแตกในสมอง อันนี้เพิ่มโรคหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือด อันนี้ไม่มีผล ผลปรากฏว่าเฮ้ยตายแล้วกินเข้าไปกินกับไม่กินไม่กินดีกว่าแฮะ ตอนนั้นก็ตกใจว่าเอ๊ะตกลง
อืม
antioxidant ที่เราเชื่อกันว่าดีดีดีเนี่ยมันดีจริงหรือดีไม่จริงนะ
อืม
ย้อนกลับไปดูบาง paper บอกว่าได้ผลเนี่ย Mediterranean diet อาหารที่มี ลักษณะของชาวเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยกลับช่วยลดหลอดเลือดหัวใจนะวิตามินซีวิตามินอ e zinc นะหรือหลาย ๆ ตัวรวมกันกับช่วยลดนะหรือว่าการเอารวมกันหลาย ๆ ตัวโฟลิกโครเมียมลดนะ alpha lipoic acid ดีขึ้นเซเลเนียมดีขึ้น ชักเริ่มงง เอ๊ะ บางอันดี บางอันบอกไม่ดีตกลง ถ้าเกิดไม่ดีจริงไอ้ที่กินวิตามินซี E มันก็ไม่น่าจะดีเกิดอะไรขึ้นนะพอเขาได้คำตอบไอ้ตรง
อืม
antioxidant ที่มันเป็น pro-oxidant ขอโทษนี่อันนี้นะครับนะเนี่ยนะครับ antioxidant บางตัวที่ไม่เสถียรเราเรียกว่า pro-oxidant พอเข้าใจตรงนี้เสร็จปุ๊บจึงกลับไปดูผลงานวิจัยอ๋อเข้าใจละนะ
อืม
แล้วทำไมไอ้ตัวอาหารนะที่ มีหลากหลายตัวผสมกันเนี่ยมันจึง ไม่เกิดอันตราย เพราะว่ามัน regenerate ซึ่งกันและกันเอง
อืม
ดังนั้นในอดีตเนี่ยเราพบว่าอาหารที่มีสารอาหาร สูงๆมีวิตามินซีวิตามินอ e, วิตามินเอสูงๆเนี่ยเราเข้าใจว่าเป็นเพราะวิตามินซีวิตามินเอไม่ใช่ จริงๆ แล้วมันมีสารอื่นๆ ที่อยู่ในอาหารเนี่ยไปช่วย ทำงานร่วมกันแล้วก็ลดผลเสียหายที่เกิดจากสารตัวเดียวๆ
อืม
แต่มนุษย์เราไม่รู้ไงดันเอาออกมาตัวเดียวๆ แล้วก็ใช้ใช้ไปอ้าวเกิดปัญหาถึงได้กลับมาเข้าใจใหม่ว่า อ๋อ มันต้องเป็นแบบนี้นี่เอง ดังนั้นเนี่ยในยุคหลังๆเนี่ยก็เลยมี antioxidant ที่โมเลกุลใหญ่ ๆ แล้วก็ปลอดภัยนะไม่เป็น pro-oxidant นะอย่างเช่น
อืม
carnitine alpha lipoic acid coenzyme Q10 หรือแม้แต่ฮอร์โมนเมลาโทนินเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นแค่ฮอร์โมนอย่างเดียว แต่จัดเป็นสาร antioxidant ที่มีประโยชน์และมีคุณค่าสูงมาก ซึ่งมีการวิจัยหลังๆเนี่ยช่วยป้องกันมะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ใหญ่ เยอะแยะมากมาย หรือ antioxidant ในกลุ่มวิตามิน A ที่ปลอดภัยมาก ๆ อย่างเช่น astaxanthin อันนี้ก็คือว่าอยู่ในกลุ่มวิตามิน
ครับ
A เราจะรู้จักเบต้าแคโรทีนอัลฟาแคโรทีนนะแต่เดี๋ยวนี้มี astaxanthin อีกนะครับนะหลายต่อหลายตัวรวมไปถึงในพืชผักธัญญาหารเนี่ยจะมี
อืม
phytonutrient พวก phytonutrient เนี่ยเป็น antioxidant ที่มีความเสถียรมาก อย่างเช่น
อืม
bioflavonoid นะหรือว่าเป็นพวก สารสกัดจากชาเขียว EGCG catechin อะไรทั้งหลายพวกนี้นี่นะครับนะ
ครับ
เป็น antioxidant ที่มีความเสถียรกว่าพวกวิตามิน A C E อย่างมาก
อืม อืม
แล้วก็ทำให้สารอาหารพวกนี้ในอาหารมีความปลอดภัย ดังนั้นใน การบริโภคที่ดีที่สุดคือ การบริโภคจากอาหารสดธรรมชาติเนี่ยปลอดภัยที่สุดนะแต่ถ้าจะสกัดออกมาเป็นวิตามินต้องเป็นวิตามินที่มีความเป็นธรรมชาติ
ครับ
หรือมีพฤกษาเคมีหรือ phytonutrient รวมอยู่ในปริมาณที่เหมือนกับธรรมชาติ ก็จะให้ความปลอดภัยที่สูงด้วยเช่นเดียวกันเป็นไงล่ะ
ครับ อืม
ฟังแล้วจะได้ไอเดียนะว่าจะทานอะไรบริโภคอะไรเนี่ยก็ควรที่จะ มีความรู้กันสักนิดหนึ่ง
จริงๆนะครับผู้ชมทางบ้านถ้าเราอยากได้ความรู้อย่างชัดเจนและเติมเต็มอย่างแน่นอนนะครับก็เรามีเปิดเรียนนะครับในหลักสูตรภาคประชาชนแต่เดี๋ยวเราจะแนะนำนะครับสนใจมากนะครับมันเป็นเรื่องราวหนึ่งที่น่าสนใจจริงๆนะครับอยากให้ผู้ชมทางบ้าน
ใช่ พ
ได้ตูระหนัก
ดเลยละกัน
อ่ะโอเค
พูดเลยนะ ใครที่อยากรู้แบบนี้นะ ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนเสาร์อาทิตย์นี้ว่างกันไหม
อย่าช้าอย่าช้า
รีบไปเราโปรโมทมานานแล้วบางคนเพิ่งเปิดเจอนะ
เออ
เราอบรมศาสตร์อันนี้เนี่ยความรู้ง่ายๆ แบบนี้ในภาคประชาชนแต่อ้างอิงพื้นฐานวิชาการนี้นะครับเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ 23-24 พฤษภาคมเต็มวัน สนใจติดต่อไปที่เบอร์นี้ค่าอบรม 5,000 บาทนะเนื้อหาในเรื่องนี้เนี่ยอย่างเช่น antioxidant เนี่ยที่เราเล่าให้ฟังเมื่อกี้เรื่องหนึ่งนะพฤกษเคมีสมุนไพรโปรตีนไขมันนะ กินไข่วันละเกินวันละ1ฟองไม่มีผลต่อคอเลสเตอรอลไหมน้ำมันมะพร้าวลดน้ำหนักได้ไหมนะ
เออ
ไอ้ตกลงจะเอาน้ำมันอะไรมาทอดกันดีบางคนบอกว่ากินน้ำมันถั่วเหลืองเนี่ยหลอดเลือดหัวใจเริ่มเสื่อมมากขึ้นโอ้ยสารพันปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอาหาร
เออ อ่ะอย่างนี้
โมดูลนี้เลยนะโมดูลที่1
ใครที่สนใจนะครับรีบสำรองด่วนนะครับหรือโทรเข้าสายด่วนเลยนะครับ 0818189937 นะครับเพื่อเป็นการยืนยันและชัดเจนอย่างแน่นอนครับเดี๋ยวเราจะให้ฟังนะครับความรู้สึกของคนที่ดูแลในเรื่องลูปของ anti aging เพราะบางท่านยังรู้สึกว่าเอ๊ะ anti aging มันมีบทบาทช่วยลดการอักเสบของเซลล์แล้วทำให้เราดีขึ้นจากภายในสู่ภายนอกจริงไหมสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของผื่นแพ้ไร้สาเหตุนะครับหรือบางทีไปตรวจหาแล้วก็หาวิธีเยอะแยะมากมายแล้วมันไม่หายแนะนำเลยครับเรื่องของการตรวจภาวะแพ้อาหารแฝงจากภายในสู่ภายนอกยังเป็นปัญหาที่สามารถแก้ไขได้อย่างแน่นอนนะครับแนะนำครับเดี๋ยวลองฟังเขาดูสิครับว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงและดูดีได้ขนาดไหนครับไปฟังเสียงสัมภาษณ์ความประทับใจครับ ขออนุญาตนะครับสัมภาษณ์น้องแจนนิดนึงนะครับก็เป็นคนไข้อีกท่านหนึ่งนะไว้เป็นอะไรนะข้อมูลความรู้ให้กับนักศึกษาด้วยนะครับแล้วก็คุณหมอที่กำลังเรียนเรื่องของanti aging ด้วยนะครับแล้วก็อาจจะเป็นพวก ใครหลายคนที่มีปัญหาที่ติดตามอยู่นะครับอยากให้น้องแจนเล่าให้ฟังว่าในเรื่องราวของการแพ้อาหารแฝงเพราะว่าน้องแจนมาที่นี่ครั้งแรกคือเรื่องราวของการแพ้อาหารแฝง
อืม ใช่ใช่จะมาครั้งแรก
เดี๋ยวไปดูประวัตินะครับว่ามีการตรวจ check up ในเรื่องราวของการแพ้อาหารแฝงจริงๆเมื่อวันที่5เดือน4ปี56นะครับในการรักษาตรงนี้
อืม
นะครับตอนนั้นเนี่ยคือคิดไหมครับว่าเรื่องราวของตรงนี้จะมีบทบาทมากกับเรื่องของปัญหา
ไม่คิดเลยเพราะว่ามาด้วยความที่ว่าโอเคออกอยู่ใกล้บ้านแจนก็มาแล้วคุณหมอก็น่ารักก็บอกแค่ว่าโอเคให้ยาไปทานถ้าอยู่ไม่หายเดี๋ยวอีก3 วันเราค่อยเจอกันคือถ้าหายจันบอกว่าจันก็เลยบอกว่าแล้วถ้าหายอ่ะเขาบอกว่าถ้าหายก็ไม่ต้องมาโอเค
เออ เออ
แต่ปรากฏว่าไปทานแล้วอะไรแล้วไม่ดีขึ้นก็เลยมาเสร็จคุณหมอก็เลยแนะนำว่าโอเคลองตรวจดูว่ามันจะดีขึ้นไหมให้ตรวจเลือดแพ้อาหารแฝงแล้วผล
อ่าฮะ อ่าฮะ ตอนนั้นกลัวไหมรู้สึกว่าไอการเจาะเลือดแพ้อาหารแฝงเนี่ยมันจะเป็นทางเลือกหรือทางออกในการรักษาคนที่มีปัญหาพวกผื่นสิวหรือว่าหน้าบวมๆฉุๆอะไรอย่างเงี้ย
กลัว จริงๆคือแจนไม่ได้ซีเรียสกับอะไรเขาแบบให้ทำอะไรก็ทำแต่คือแค่กลัวอย่างเดียวคือกลัวเข็มแต่โอเคทำไหมเอาไทยทำลองดูคือไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะก็เชื่ออยู่ว่า
อ่า อ่าฮะ
ถ้าคุณหมอเห็นว่ามันโอเคก็น่าจะโอเคก็ลองดูก็ไม่เสียหายถ้ามันไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
อ่าฮะ แล้วตอนที่เจาะเลือดตรวจเนี่ยคือผลออกมาเนี่ย3-5 วันที่ผลออกมาเนี่ยแพ้เยอะไหมครับ
แพ้กลางๆค่ะคุณหมอบอกแต่คืออาหารที่คุณหมอบอกว่าแจนแพ้ส่วนใหญ่แจนชอบทานหมดเลยเป็นพวกขนมปังนมเนยชอบทานมาก
อืม อ่าฮะ
อืม
แล้วอาการก่อนหน้าที่มีปรากฏก่อนที่จะงดในสิ่งที่แพ้เนี่ยมันมีอาการอะไรบ้างคร่าวๆฮะ
อืม เหมือนหน้าจันจะเป็นผื่นผื่นขึ้นซึ่งมันไม่อาจจะไม่ใช่ผื่นติดต่อกันทุกวันแต่ว่ามันจะมีเป็นช่วงๆอย่างช่วงประจำเดือนก็จะมีเยอะมากกว่าปกติแต่ว่ามันจะไม่หายถ้าจันไปหาแบบหมอที่อื่นอะไรเงี้ยเขาก็จะให้โอเคช่วงยามาทานยามาทานมันก็หายไปพักหนึ่งแต่พอเราไม่ทามันก็กลับมาอีกเหมือนเป็นผื่นอีก
อ๋อ
อืม
แต่ว่าเรื่องราวของคุณผู้หญิงหลายคนนะน้องแจนคือเขาจะมีปัญหาอย่างนี้นะบางคนเนี่ย
อืม
ผู้หญิงบางท่านมีปัญหาเรื่องตกขาวมีกลิ่นเยอะ
อืม อืม
แล้วก็มีเชื้อรา
อืม
แล้วตอนนี้คือเขาทำวิจัยมาว่าบางคนเชื้อราที่เกิดจากภาวะลำไส้ก็คือเกิดจากเรื่องราวของอาหารด้วยเหมือนกัน
อืม อ๋ออันนี้ไม่ทราบเลยเพิ่งทราบเนี่ยพี่เป้บอก
ใช่ ใช่ใช่ฮะ ทุกอย่างภายในร่างกายเนี่ยมันจะดีขึ้นเพราะเซลล์อักเสบจะน้อยลงนะครับส่วนตัวปัจจุบันเนี้ยก็คืองดไปประมาณนานหรือยังฮะ
อืม อืม นานแล้วค่ะตอนแรกคุณหมอว่าให้งดเหมือนต้องมีวินัยนิดนึงประมาณ6 เดือน
ครับ
แจนก็พยายาม
6 เดือนทำยากไหม
ไม่ยากถ้าเราตั้งใจ
อ่าฮะ
ไม่ยากถ้าเราตั้งใจแต่ว่ามีอยู่เดือนหนึ่งแจนแบบไม่ไหวแล้วขอทานทานเสร็จแล้วมันก็ขึ้นจริงๆด้วยแต่ว่า
รู้สึกได้เลยว่าแตกต่างเลย
รู้สึกได้เลยว่ามันขึ้นมาก็แจนมาพบคุณหมอแต่คือทานไปแล้วก็รู้สึกผิดแต่ก็แบบมาตามกำหนดอะไรเงี้ยรู้แน่เลยว่าคุณหมอต้องทักแล้วคงต้องว่าคุณหมอก็บอกว่าเหมือนทำอะไรมาไปทานมาใช่ไหมบอกอืมใช่แบบทนไม่ไหวอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อืม ครับ แล้วในช่วงแรกเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาเรื่องราวของหน้าบวมๆนิดนึงไหมพี่ถามตรงๆไม่รู้สึก
ไม่ได้รู้สึก ใช่เพราะจริง อืมมีคนทักเหมือนกันแต่แบบไม่ได้คิดว่าแบบซีเรียสอะไรขนาดนั้น
จริงๆอะต้องเห็นภาพว่าหน้าก่อนหน้าที่มาสมัยก่อนพี่ว่าน่าจะดูบวมๆอยู่นิดนึง
อืมเป็นไปได้ค่ะ
แล้วน่าจะดูไม่ใช่แบบนี้อืมใช่แต่ปัจจุบันเนี่ยก็ว่ามันบวมน้อยลงแล้วก็
อืมเป็นไปได้เป็นไปได้ อืม
ผื่นน้อยลงกว่าเมื่อก่อน
คือน้อยโอ้ยน้อยกว่าเยอะมากพี่เป้คือตอนนี้แจนไม่ต้องเอาจริงๆนะแจนไม่ต้องใช้ยาไม่ต้องทำอะไรเลยปกตินี่คือแบบต้องทำทุกวันอันนี้คือแบบไม่ต้องมียาไม่ต้องมีอะไรแค่เราควบคุมอาหารที่เราคิดว่ามันเราไม่ถูกกับมันแล้วเราแพ้แค่นั้นเองจริง
อืม ครับ ครับแล้วเรื่องราคาถามส่วนตัวว่าคุ้มค่าไหมกับการตรวจเช็คร่างกายแบบเนี้ยฮะ
ความเห็นของแจนนะแจนว่าคุ้มมาก
เออ ครับ
เพราะว่าแบบเพื่อนจริงๆอ่ะแจนจะชวนเพื่อนมาที่นี่แต่เหมือนเขารอไม่ไหวเขาไปที่อื่น
เออ
แล้วซึ่งราคามันก็แพงกว่าที่เนี่ยแล้วยังไม่บวกค่ายาค่าอื่นที่เขาให้มาอีกแบบ
อื ม
อีกเยอะเลยอ่ะอืม
ครับครับเปล่าแต่ว่าคือราคาของเรารู้ว่าถูกแล้วประมาณ18,000อันนี้บอกเลยนะแต่ว่าความคุ้มค่าที่ได้รับกลับมากับเรื่องเซลล์ในร่างกายดีขึ้นเนี่ย
อืม อืม
อย่างตรงนี้น้องแจนมองมุมมองของน้องแจนน้องแจนรู้สึกยังไงมั้ง
คุ้มกับที่เราแรกตอนแรกอ่ะอาจจะดูเหมือนว่าเอ้ยคือด้วยความที่แจนไม่ได้รู้จักว่าเอ้ยมันคืออะไรแจนก็มองว่าเอ้ยราคามันสูงเนาะเหมือนแบบเอ้ยแค่ตรวจเลือดอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 220ชนิดกับการสุ่มตรวจ
ใช่แต่คือเราไม่รู้ไงจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ก็โอเคตรวจแต่ก็รู้สึกว่าเอ้ยราคามันสูงเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้แบบมีอะไรมาก
21 ชนิด ครับ ครับ
แต่พอหลังจากที่เราปฏิบัติตามข้อที่เราควรจะทำแล้วรู้สึกว่าเออมันก็คุ้มกับระยะยาวอ่ะพี่เป้ที่เราไม่ต้องไปหาหมอไม่ต้องไปทายาเสียเวลา
ครับ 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 ครับต้องขอขอบคุณมากครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวหนึ่งของภาวะการแพ้อาหารแฝง คุณน้องแจนเนี่ยก็เป็นคนไข้จริง ๆ นะครับ ที่มาให้เราดูแลต้องโฟกัสไปใกล้ๆเนี่ยจะรู้เลยว่า วันที่มาครั้งแรกคือวันที่ 24 นะครับ เดือน 3 ปี 2556 นะครับ เป็นคนไข้จริง ๆ นะครับ อันนี้เป็นเรื่องราวหนึ่งที่น่าสนใจกับเรื่องภาวะการแพ้อาหารแฝงขอบคุณครับ ครับผู้ชมทางบ้านครับก็ฝากเอาไว้นะครับในเรื่องราวของการแพ้อาหารแฝงนะครับหรือภาวะที่เกิดนะครับในเรื่องราวของผื่นขึ้นไร้สาเหตุ
อ่ะ
ผื่นขึ้นตามตัวสิวขึ้นตามตัวสิวขึ้นที่หน้าหน้าบวมน้ำหนักขึ้น หรือบางครั้งเนี่ยน้ำหนักขึ้นเยอะ แล้วก็มีพุงแล้วรู้สึกว่ามันบวมๆฉุๆแล้วก็นะครับกรดไหลย้อนเลอผายลมมีกลิ่นนะครับหรือคุณผู้หญิงนะครับภาวะตกขาวส่งกลิ่นนะครับก็บอกได้เลยครับว่าการแก้ไขจากปัญหาตรงนี้เลย หรือบางท่านศีรษะนะครับมีหนังศีรษะร่วงนะครับหรือว่าเป็นขุย หรือว่าเป็นรอยคันๆแดงๆบริเวณไหล่ผม แล้วก็นึกถึงภาวะเรื่องนี้เลยนะครับเพราะว่าเกิดฉนวนจากปัญหาจากภายในนะครับอย่าลืมนะครับใครที่สนใจเรื่องราวศาสตร์แห่งการชะลอวัยย้อนวัยแล้วก็รีบสำรองและรีบโทรด่วนนะครับณวันนี้และเดี๋ยวนี้เลยนะครับเพราะวันเสาร์อาทิตย์นี้แล้วในเรื่องราวของการชะลอวัยภาคประชาชนนะครับ23 24 นี้นะครับองค์หมอดูที่1นะครับเป็นหมอดูที่สุดยอดจริงๆนะครับเพราะว่ากลั่นกรองจากเรียกว่าคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒินะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญระดับท็อปของเมืองไทย ซึ่งเป็น international speaker พูดตามเมืองนอกซะด้วยซ้ำนะครับวันนี้ฝากเอาไว้นะครับ เดี๋ยวไปเบรกก่อนครับ เดี๋ยวกลับมาพบช่วงหน้านะครับกับ Anti Aging by หมอมาศครับผม